ขึ้นทางซ้ายลำปางข้างบนก็มีครับวีรยุทธ์เรียกบอลอยู่ออกไปเลยครับ ไต่จี้เข้าหาสุพรตัดเข้าในเอาเล็งงางแล้วซัดลูกเดียวอ๋อหนึ่งศูนย์ไปเลยครับลำปางขึ้นนำไปแล้วครับ
โอ้โห โอ้ทีเด็ดเหลือเกินครับโอ้โหจังหวะ ลุยจากด้านข้างนะครับ แล้วค่อยๆเลาะมาโหยิงหายไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้ สุดๆเลยครับ คนเดิมอีกแล้วนะครับ
เป็นขวาของปานสิริสุกุณีนะครับ ได้มาจากหนองบัว ปานสิริเปิดไปเสาไกลมันโค้งเข้ามาบอกอ้าวโอ้โหแบบนี้ไปเลยครับสองหนึ่งไปลำปางขึ้นนำสิบคนนะตรงนี้
โอ้ โอ้วุฒิชัยมาลงครับ ไปวิ่งโฉบถึงบอลก่อน แล้วทำให้ลำปางสิบคนครับขึ้นนำเมืองทองสองประตูต่อหนึ่งครับ เรือเชื่อจริงๆครับเกมนี้